จอกลางทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้วครับคุณผู้ชมนะรองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลย และนี่ครับคุณผู้ชม มีในเรื่องของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้เรียบร้อยแล้วด้วย Blind Spot Monitor Air Auto ที่สำคัญคุณผู้ชมครับ มีตัวกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือรถรุ่นท็อป Yaris All New นะครับ เรียกว่าจัดเต็มเลยนะ นี่เลขไมล์แค่ หมื่นสามพัน เอง มาครับคุณผู้ชม คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูออปชันฟังก์ชันนะครับ เจาะสเปคของ All New Yaris ตัวท็อปกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เพียงพอกับการใช้งานไหมในชีวิตประจำวันนะครับ จัดเต็มมาให้แค่ไหนในเรื่องของออปชันที่รถเป็นเรียกว่ารถรุ่นท็อปนะครับ สวยงามขนาดไหน คลิปนี้ผมพามาดูให้ดูละเอียดนะครับ กับคันนี้ครับ All New Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Premium ปี สองพันยี่สิบสาม ครับคุณผู้ชมเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเองนะครับ ใครที่กำลังมองหารถสักคันไว้ใช้งาน อยากได้เป็นตัวท็อปสุด คันนี้น่าสนใจ และใครที่ชอบรถสีดำเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ตามไปดูให้จบครับ รับรองว่าสวยเดิมทั้งคัน ไปชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจรถยนต์มือสองทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับ บิววีออสมือสอง พบกันกับผมบิวเพชรเอกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ คลิปนี้ไม่ได้พาคุณผู้ชมมาดู วีออสแต่อย่างใดนะครับ ก็อย่างตามที่คลิปก่อนๆผมแจ้งไปนะ วีออสช่วงนี้นะครับรถน้อยนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยดีดสูงขึ้นนะครับ ก็อาจจะทำให้ชะลอกันไปนิดนึงนะในเรื่องของการซื้อเข้ามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เพราะว่าบางทีซื้อเข้ามาแล้วต้องมาขายแพงกว่าเดิมอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ พูดตรงๆก็แทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ถ้าซื้อช่วงนี้นะครับ เพราะว่าราคารถเนี่ยแรงจริงๆนะครับ วันนี้ก็เลยพาคุณผู้ชมมาเจาะสเปคนะครับ เป็นรถรุ่นใหม่ๆบ้าง เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่แบบว่า อ่ะโอเค ซื้อทั้งที เอารถใหม่ๆ เอารถดีๆไปเลยดีกว่า ไมล์น้อยๆ เอารถตัวท็อปไปเลยดีกว่า คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เรากำลังอยู่กับ All New Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ คุณผู้ชมครับ คันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้นะครับเลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นสามพัน โลนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาเจาะสเปคให้ดูด้วยนะครับว่าตัวพรีเมียมเนี่ยมันน่าใช้มากน้อยขนาดไหน ออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยมันจัดเต็มขนาดไหนสำหรับที่เราจะเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งเพียงพอไหมกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับเรากำลังอยู่กับ All New Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง อ่า Premium ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวท็อปครับ ตัวท็อปในที่นี้นะครับผมขอนิยามก่อนอ่ารถรุ่นนี้นะครับนิยามของเขาเนี่ยคือ Toyota Vios Gen สี่ นะครับปัจจุบันนะฮะต่างประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นประเทศลาวนะครับเขาใช้แพลตฟอร์มการผลิตตัวนี้แหละ Yaris Ativ ที่เราเรียกกันนี่แหละ แต่ใช้ชื่อการตลาดว่า Toyota Vios Gen สี่อ่าเพราะฉะนั้นผมก็นิยามตามความหมายของมันเลยนะครับตัว Yaris Ativ เนี่ยก็ออกแบบมาเพื่อที่จะมาทดแทน Toyota Vios ที่เลิกผลิตไป นะครับประกอบด้วยรุ่นย่อยทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยนะครับเปิดมาด้วยตัวสปอร์ตก่อนนะครับจะเป็น Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ขยับมาเป็น Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Smart แล้วก็เป็น Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Premium ก็คือข้างหน้าคุณผู้ชมนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับท็อปในเรื่องของ Spec Option Function และจะมีตัวท็อปสุดอีกรุ่นหนึ่งที่ผมมองว่าเหมือนเพิ่มเติมในเรื่องของความสวยงามเข้ามาเฉยๆ ไม่ได้เพิ่ม Option Function อะไรเข้ามามากมาย ก็คือ Yaris หนึ่งจุดสอง Premium Luxury นะครับก็จะมีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยกัน ตัว Premium กับ Premium Luxury แตกต่างกันยังไงครับ แตกต่างกันที่เบาะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมย้อนดูคลิปผมเนี่ยอีกสักประมาณ สามสี่ คลิปให้หลังเนี่ยฮะคุณผู้ชมจะเห็นจะตัวสปอร์ตอ่าขออภัยตัว Premium Luxury ที่ผมได้เอามารีวิวให้ได้ดูกันไว้นะครับ Premium Premium Luxury เนี่ย เขาจะเป็นเบาะสีแดง ภายในเนี่ยเขาจะตกแต่งด้วยสีแดงตัดกระดำอีกทีหนึ่งนะฮะแต่สเปคออปชันฟังก์ชันเนี่ยเท่ากันกับคันนี้แหละนะครับผมก็เลยมองว่าในเรื่องของออปชันเนี่ยตัวพรีเมียมเนี่ยคือตัวท็อปแหละนะครับแต่แค่ว่าอยากได้ความสุดเลยสุดตารางเลยแบบว่าท็อปแล้วไม่มีใครมาเทียบก็ต้องเป็น Premium Luxury นั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครชอบเบาะแดง แตกต่างกันที่เบาะแดงแค่นั้นเลยนะครับราคาเพิ่มมากกว่ากันอีก สามหมื่นนะก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหน บางคนไม่ชอบภายในสีแดงนะครับ บางคนชอบภายในทึบๆดำๆดุๆก็คันนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับ คันนี้ก็เปิดหัวในราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ป้ายแดงอยู่ หกแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ป้ายแดงขาย หกแสนเจ็ดหมื่น คันนี้นะครับ ไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน โล เอาไปครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้ไหม หลายคนชอบถามคำถามผม ฟรีดาวน์ได้ครับ คันนี้ถ้าฟรีดาวน์นะครับ แบบแบบไม่ใช้เงินออกรถเลยนะ ก็จะผ่อนอยู่สักประมาณ เก้าพันสี่ร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถามว่าทำไมผ่อนสูง ก็เราไม่ได้ใช้เงินเลยสักบาทเดียวนะครับ จัดเต็มๆเลย ก็จะผ่อนอยู่ เก้าพันสี่ร้อย ใครซื้อได้บ้าง ซื้อได้ทุกอาชีพครับ ขอเงินเดือนเนี่ย เป็น สอง เท่าของค่างวด เช่น ผมบอกคันนี้ผ่อน เก้าพัน คุณต้องมีเงินเดือน หมื่นแปดพัน คุณถึงจะซื้อได้ โอเคไหมครับ ต้องเป็น สอง เท่าของค่างวด ถ้าค่างวดหมื่นหนึ่งเงินเดือนคุณต้องเป็น สองหมื่น อ่า หลักการง่ายๆในการซื้อรถยนต์มือสอง หรือว่ารถป้ายแดงก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไม่รอช้า ผมมาไล่รายละเอียดรถให้ดูเลย ออปชั่นฟังก์ชันเป็นยังไงบ้าง นะครับสำหรับตัว พรีเมียมนะฮะเขาจะมีในเรื่องของแพลตฟอร์มการผลิตที่เป็น ที เอ็น จี เอ นะครับ มี Toyota Safety Sense มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เรียกว่าระบบความปลอดภัยของรถเนี่ยจัดมาให้เต็มนะครับ อย่างเช่นโลโก้ด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับ เขาจะฝังในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ไม่ใช่โลโก้ธรรมดาทั่วไป จะมีเซ็นเซอร์หรือว่าเป็นเรดาร์นะครับ จับรถคันหน้านะฮะ ถ้าเกิดว่ามันใกล้ถึงตูดเขาแล้วนะ มันก็จะแจ้งเตือนให้พร้อมกับเบรกให้อัตโนมัติด้วย อันนี้คือระบบความปลอดภัยของ Toyota Safety Sense ที่ยัดมาให้ในตัวพรีเมียมแบบนี้นะครับ ตัวท็อปไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้ว หน้าตาดุๆดันๆแบบนี้ ทะเบียนนะคุณผู้ชม ทะเบียนขอนแก่นเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพทุกคันนะเนี่ยรถทุกคันจะต้องเป็นกรุงเทพอ่าคันนี้ก็ All New เหมือนกันแต่ไม่ใช่รุ่นท็อปผมก็เลยยังไม่ได้มารีวิวนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับในเรื่องของทะเบียน ด้านหน้ารูปโฉมนะครับเป็นโฉมปัจจุบันนะล้อแม็กครับไล่มาด้านข้าง ล้อแม็กคุณผู้ชมครับ แม็กเป็นอลลอยปัดเงาแบบ two-tone นะครับสองสี สีโครเมียมกับสีดำเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับรัดมาพร้อมกับยางโยโกฮาม่ายางเนี่ยมันอาจจะป้อมเปื้อนฟองเปื้อนฝุ่นบ้างเนาะรถมันจอดแล้วก็ขับขยับอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ขออภัยด้วยนะฮะแต่ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม โยโกฮาม่า Blue Earth ติดรถมาใช้งานมาแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลนะครับ ใช้ได้อีกยาวๆดิสเบรก ข้อดีเลยของตัวพรีเมียมนะฮะเขาให้ดิสเบรกมาเรียบร้อยแล้วสี่ล้อคุณผู้ชมไม่ต้องไปมองหารถรุ่นสเปคใหญ่ๆอย่างเช่น โตโยต้าอัลติสโตโยต้าแคมรี่วันนี้นะครับยัดมาให้เรียบร้อยแล้วดิสเบรกสี่ล้อกับ Toyota Yaris Ativ นะครับระบบเบรกเป็น เอ บี เอส เสริมแรงเบรก บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี หรือว่า traction control เนี่ยการลื่นการถลายก็มีมาให้เรียบร้อยหมดแล้วในเรื่องของระบบความปลอดภัยก็เรียกว่าจัดเต็มอยู่แล้วนะครับในเรื่องของความปลอดภัยที่ทางบริษัทผลิตรถยนต์นะครับเขาจะมอบให้เราอ่ะตรงนี้เคลียร์กันไปนะครับยางโยโกฮาม่าดอกยางร่องยางลึกๆโครงสร้างรถเดิมๆเกรด A ไม่มีปัญหาอะไร นะครับสวยงามมากคุณผู้ชมครับเหลี่ยมสันตัวรถคันนี้ครับ เอาง่ายๆคุณผู้ชมครับในเรื่องของสภาพในเรื่องของสเปคนะครับหายห่วงผมตรวจสภาพรถให้ฟรีสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดออกได้เลยออกในสัญญาให้นะครับพร้อมกับมีใบเซอร์ของตัวรถให้ด้วยถ้าเจอซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และคันนี้ไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลรถเพิ่งจะเข้าศูนย์มาหมาดๆเมื่อตอนหมื่นโลแรกเนี่ยสบายใจได้นะครับนี่กระจกบานหน้าโตโยต้า เดิมๆเลยกระจกมองข้างครับเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับไฟเลี้ยวเนี่ยก็เป็น sequential shift ด้วยอ่ะขออภัย sequential นะฮะอ่าด้านข้างนะครับคิ้วฝากระโปรงขออภัยคุณผู้ชมครับคิ้วประตูนะฮะจะเป็นโครเมียมเรียบร้อยมาเรียบร้อยแล้วอ่ะสวยๆแบบนี้ลากยาวไปจนถึงตัวด้านท้ายเลยจนถึงกระจกบานเล็กด้านท้ายตรงนี้นะครับเป็นโครเมียมมาเรียบร้อยแล้วกันศาสตร์มีให้ทั้งสี่มุมประตูเป็นของโตโยต้าเดิมแท้นะครับเปิดมาภายในนิดนึงนะครับ test ดูนะครับนี่ภายในเป็นไงฮะสะอาดสะอ้านนะครับสะอาดสะอ้านน่าใช้งานน่าขับขี่ตัวท็อปครับออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังฝั่งคนขับว่ามีอะไรบ้างเรียกว่าแบบจัดเต็มเลยนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยผมให้ดูก่อนว่าเบาะเป็นหนังเรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัวท็อปนะครับแผงประตูนะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะครับตกแต่งด้วยตัวนี้แผง control ที่เป็นสีดำ metallic ลาย diamond cut นะฮะลายลายที่เป็นเหมือนเพชรอยู่ข้างในนะเห็นไหมจะเป็นลายลายอ่ะเขาเรียกว่าลายลาย diamond cut นะครับอ่าตัวพิงแขนนะครับพนักพิงแขนก็จะหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยเป็น soft touch นะครับอ่ะสวยงามนะในเรื่องของตัวการดีไซน์การออกแบบหลายคนเนี่ยชื่นชอบ และเป็นรถขายดีที่สุดในประเทศด้วยนะสำหรับ Toyota Yaris Ativ นะครับ Option Function เดี๋ยวผมพาไปดูในเรื่องของฝั่งคนขับอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะขยับไปด้านหลังนะฮะ เสาอากาศนะครับสำหรับตัวท็อปได้มาเป็นตัวครีบปลาฉลามเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตั้งแต่รุ่นแรกนะคุณผู้ชมตั้งแต่สปอร์ตเนี่ยไล่จนถึงตัว Premium Luxury เนี่ยเขาจะให้ครีบปลาฉลาม shark fin มาเรียบร้อยแล้วนะครับด้านท้ายครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวก็เป็นระบบ Sequential นะครับก็ถือว่าสวยงามพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก สี่ จุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยออปชั่นฟังก์ชันแบบจัดเต็ม นี่ สี่ จุด นะครับสวยงามมากคันนี้เดิมๆนะครับกล้องถอยมีให้เรียบร้อยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับด้านท้ายเปิดมาเนี่ยต้องบอกแบบนี้ Vios นะคุณผู้ชม ไล่กันมาถึง Vios นะ Vios เนี่ยไม่มีรุ่นไหนที่เปิดฝาท้ายได้จากด้านหลังเลยเต็มที่ก็คือตัว High ตัวท็อปสุดเปิดได้จากเปิดได้จากรีโมทนะครับแต่ Yaris Ativ สามารถเปิดฝาท้ายได้จากด้านหลังเองได้แล้วนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างมากคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมดูนะดูผ่านกล้องนะครับเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาออกแบบมาตัวเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยให้ slope ไปกระเบาะด้านหลังอีกนะมันจะเหมือนเข้าไปลึกมากเลยนะครับตรงเนี้ยคนเนี่ยนอนสามคนเนี่ยผมว่านอนได้เข้าไปนอนนะครับคนตัวตัวเล็กนะถ้าตัวใหญ่สองคนผมว่านอนสบายนะครับแต่แค่ว่ามันจะอาจจะติดขาเฉยนะอ่ะด้านท้ายฮะจะมีประกอบไปด้วยชุดเครื่องมือนะครับชุดปะยางฉุกเฉิน อ่าเนี่ยกว้างไหมคุณผู้ชมดูดิ นะกว้างมากชุดปะยางฉุกเฉินแมลงอะไรพวกนี้นะครับแต่ในเรื่องของตัว ยางอะไหล่เนี่ยเขาจะไม่มีมาให้นะครับเพราะว่าลดน้ำหนักของตัวรถลงไปนะก็จะเป็นชุดปะยางแทนประมาณนี้ด้านท้ายนะครับสวยๆเดิมๆไฟท้าย แอล อี ดี นะครับนี่กระจก โตต้าไล่ฝ้ามีให้เรียบร้อยไล่ฝ้าด้านหลังนะครับวนมาด้านขวาของตัวรถกันครับเหลี่ยมสันตัวรถครับคมชัดสีดำไม่มีรอยเปลือกส้มไม่มีแบบว่ารอยบุบรอยบุ๋มอะไรนะครับเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลคุณผู้ชมสบายๆใช้งานได้อ่ะผมแกะให้ดูโครงสร้างหน่อยแล้วกันจะได้แบบว่าอ่ะทำไมคลิปนี้คุณบิวไม่ไล่โครงสร้างให้ดูนะเพราะว่ารถมันใหม่มากคุณผู้ชมครับอ่ะนะนี่ไล่โครงสร้างให้ดูเห็นไหมครับรอยคีบระบบโรงงานนะครับมีให้ดูชัดเจนนะครับนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆแบบนี้ นะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณอ่า เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับตลอดอายุสัญญานะดอกเบี้ยก็ ต่ำสุด สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ได้แพงอะไรเบาะด้านหลังครับให้ดูด้านหลังก่อนนะครับด้านหลังแน่นๆนะครับเบาะ สวยงามนะครับนี่ออปชั่นฟังก์ชันนะครับมีแอร์ตู้หลังให้นะครับมีที่เสียบ ยู เอส บี สองจุดหนึ่งนะครับมีให้เรียบร้อยแล้วแอร์ตู้หลังนะครับขึ้นมาลองนั่งดูแล้วมองไปด้านหน้าเห็นไหมฮะ ออปชั่นฟังก์ชันครับคุณผู้ชมจอกลาง touch screen ขนาด เก้า นิ้วนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับนี่หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยมี cruise control ให้เป็น Adaptive นะครับ Adaptive Cruise Control มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็เรียกว่า จุดสูงเขาเรียกว่านะจุดต่ำสุดจนอ่าขออภัยผมเรียกนิยามคำว่า Adaptive Cruise Control ผิดไปนิดนึงนะครับจุดสูงสุดถึงจุดต่ำสุดนะครับในเรื่องของความเร็ว ขออภัยคุณผู้ชมครับ เจ็บคอนิดหนึ่งแต่ก็ออปชันฟังก์ชันที่จัดเต็ม Air Auto นะครับ ภายในการดีไซน์รถทั้งหลายนะครับ สวยงามนะครับ เอี่ยมน่าใช้นะครับ คอนโซลนะครับ ก็ตกแต่งด้วย soft touch นะครับ เป็นหนังหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่แผงประตูด้านหลังของคนนั่งนะครับ จะมีที่วางแก้วมาให้ด้วย อ่ะเรียกว่าก็อำอำอำนวยความสะดวกนะครับ ในเรื่องของการขับขี่ การโดยสารถือว่า ตอบโจทย์มากในเรื่องของ ดีไซน์การผลิตทั้งหลายทั้งหลายนะครับอ่ะขึ้นมาบนตัวรถสตาร์ทเครื่องให้ดูกัน นะครับปุ๊บนะระบบ กุญแจนะครับจะเป็น Smart Keyless นะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start หน้าจอตรงกลางคุณผู้ชมดูนี่ จะเป็น Full Digital หมดเลย สวยไหม อ่านี่คือ Yaris Ativ ครับ เดี๋ยวผมปิดประตูนิดนึง นี่ นะครับก็จะบอกหมดเลยนะสถานะรถนะครับแม้ว่าล้อเนี่ยผมปรับเอียงอยู่เห็นไหมครับเขาก็จะบอกด้วยว่าล้อไม่ตรง นะฮะมีให้ครบหมดเลยในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถนะครับ Adaptive Cruise Control ไฟหน้าแบบออโต้ได้ระบบ Follow Me Home นะครับที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลานะฮะดูแผง control นิดนึงนะครับนี่แผง control นะครับแจ้งเตือนก่อนการชน แจ้งเตือนการออกนอกเลน Parking Sensor มีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ Lane Alert Departure พร้อมกับตัวนี้ครับคุณผู้ชมดูนี่ Blind Spot Monitor นี่มี Blind Spot Monitor ให้ด้วยนะครับสวยงามไหมคุณผู้ชม นะฮะในเรื่องของตัว Option Function นะฮะมีให้ครบถ้วนเลย Blind Spot มีให้จอกลางทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้วนะครับรองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto นะครับดูข้อมูลสถานะการขับขี่บลูทูธอะไรได้หมด พร้อมกับนี่ครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา อ่ะคุณผู้ชม ดีไหม นะครับมีให้ครบหมดแล้วกล้อง สามร้อยหกสิบ อ่า Lane Alert Departure นะครับแจ้งเตือนการการชน แจ้งเตือนการออกนอกเลน มีให้ครบหมดเลย Option Function แบบจัดเต็มกล้องบันทึกด้านหน้า มีให้เรียบร้อยของศูนย์ กล้องบันทึกด้านหลังมีให้เรียบร้อยนะครับ ลงมาที่ระบบแอร์ครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับเป็นแอร์ออโต้ปรับอุณหภูมิแยกได้หมดธรรมดาทั่วไป พร้อมกับ นี่ฮะ ตัวกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า คุณผู้ชมครับสำหรับรถเนี่ยมีไม่กี่คันมีไม่กี่รุ่นนะครับที่มีตัวกรองอากาศที่เป็นกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ Toyota Yaris Ativ มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับจะขับขี่พาลูกพาอะไรนั่งรถชมวิวทั้งหลายนะครับไม่ต้องห่วงปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วนะครับมีตัวนี้เข้ามาช่วยเพิ่มเติมนะครับก็เรียกว่าออปชั่นเนี่ยจัดเต็มในเรื่องของความใช้งานเลยนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าห้องเครื่องด้วยนะครับแผง control นะ diamond cut สวยๆอ่าเนี่ยกระจกมองข้างออโต้ได้นะครับนี่ สวยงามนะคุณผู้ชมการดีไซน์ทั้งหลายเบรกนะฮะลืมไป นะครับระบบเบรกนะครับ เบรกมือมีเบรกมือไฟฟ้ามีออโต้เบรกอ่าออโต้เบรกโฮให้นะครับเกียร์ก็เป็นออโต้ นะ ซี วี ที แบบเจ็ด speed นะครับอ่ะไปดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่านะครับคลิปนี้ก็ขอไม่นานนะคุณผู้ชม รีวิวในเรื่องของออปชันฟังก์ชันว่ามันน่าใช้ขนาดไหน ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อมานะครับ ตัว Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Premium ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ราคาที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าโล นะฮะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อหน้าห้องเครื่องว่าสวยสดงดงามขนาดไหนเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อในเรื่องของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับโอ้เครื่องยนต์แบบ หน้าห้องเครื่องคือใหญ่มากนะฮะเครื่องยนต์ครับเขาเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ครับขุมพลังตัวใหม่ Duo วี วี ที ไอ อี ฮะรหัสเครื่องยนต์เป็น สาม เอ็น อาร์ วี อี ครับยัดแรงม้ามาให้เพิ่มแล้วทั้งหมดมี เก้าสิบสี่ ตัวนะครับจากเดิมเนี่ยรุ่นแรกเนี่ยแปดสิบหกขยับมาเป็น เก้าสิบสอง ปัจจุบันเป็น เก้าสิบสี่นะครับเรียกว่าตอบโจทย์การใช้งานของผู้ใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆนะในเรื่องของอัตราการเร่งแต่ยังคงการประหยัดน้ำมันไว้ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรตามสเปคเดิมโรงงานนะครับวิ่งจริงก็แปรผันไปตามสถาเขาเรียกว่าการจราจรนะครับรถติดมากน้อยขนาดไหนอะไรแบบนี้นะครับอ่ะเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆครับหน้าไม่มีปัญหาอะไร นะครับไล่โครงสร้างให้ดูรายละเอียดรถนะครับนี่ฝาโปร่งน็อตไม่มีขยับ นะครับน็อตไม่มีขยับอะไรมานะครับฝาโปร่งเดิมแท้โตโยต้า อ่าประมาณนี้นะฮะรถเนี่ยเดี๋ยวมันต้องล้างขัดสีกันอีกรอบนึงนะคุณผู้ชมมีฟงมีฝุ่นบ้างสีดำนะครับรถจอดตั้งขายนะฮะนี่ มีฟงมีฝุ่นแต่น็อตไม่เคยขยับคานเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอแผ่นเพจครับ ไม่ลอกไม่ถลอกเดิมๆ โค้ดทั้งหลายอยู่ครบอ่านะฮะแก้มเกิมนะครับโตโยต้ามีวงบอกไว้ชัดเจนนะครับประมาณนี้นะฮะในเรื่องของหน้าห้องเครื่องเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลนะครับ warranty ศูนย์ยังมีนะคุณผู้ชมรถปียี่สิบสามเนี่ยอ่าโตโยต้าเนี่ย warranty ศูนย์ถึงสามปีกับ หนึ่งแสน โลนะครับรถผลิตปียี่สิบสามปัจจุบันเลยนะครับจะไปหมดปียี่สิบหกก็แปลว่าเรามี warranty ศูนย์เนี่ยเหลือไปอีกหนึ่งปีเต็มๆกับอีก เก้าหมื่น อ่า แปดหมื่นเจ็ดพัน โลเพราะว่ารถใหม่แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเนาะ warranty จะเหลืออีก แปดหมื่นเจ็ดพัน โลกับอีกหนึ่งปีกว่าๆในการ warranty เข้าศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศ ตามสเปคเดิมของป้ายแดง คุณผู้ชมครับซื้อไปจบนะครับออปชั่นฟังก์ชันแบบว่าจัดเต็มมีให้เรียกว่าสุดในรุ่นแล้วนะครับตัวต่อให้เป็นตัว premium luxury ก็ตามนะครับออปชั่นมันก็เท่านี้แหละมันไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้คือสุดแล้วนะครับเพิ่มเพิ่มแค่ว่าเบาะมันเป็นสีแดงอาจจะมีในเรื่องของไฟ ambient light ที่มีให้รอบคันนะฮะ อ๋อขออภัยที่มีให้ประตูคู่หน้าเฉยๆนะไม่ใช่ประตูด้วยสิแค่แผงคอนโซลสำหรับตัว premium luxury นะครับจะมีไฟไฟ แอล อี ดี อ่ะเป็นเส้นเพื่อแบบส่องสว่างในรถนิดนึงสร้างบรรยากาศแค่นั้นแล้วก็เบาะสีแดงแต่เพิ่มเงินอีก สามหมื่น ผมมองว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบเบาะแดงมันทุนเดิมอยู่แล้วตัวพรีเมียมน่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับใครถูกใจนะครับฝากกดถูกใจนะฮะกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับถ้าชอบโทรมาครับเบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ